เตียงซ่อนกิ๊กเฮ้ยไม่น่าสนไอ้ไม่ใช่นะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในรายการพักสมองกับน้องปริม EP67 ครับผม part นี้เนี่ยเราอยู่ในแฟนเพจแบบ3มิตินั่นคือชื่อแฟนเพจครับท่านผู้ชมครับแฟนเพจนี้เนี่ยนะครับจะเป็นแนวแบบออกแบบ3มิติต่างๆอะไรแบบเนี้ยนะฮะเห็นไหมเนมออกแบบเจ้าของเพจนี้น่าจะชื่อเนมนะฮะคุณเนมก่อนจะเริ่มรายการนะครับผมถอดสมองทิ้งไปต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองก็ต้องถอดมันทิ้ง
ก็นี่มันรายการพักสมอง
อย่าจริงจังเครียดกันมาทั้งอาทิตย์แล้วไร้สาระสักวันจะเป็นอะไรไปวะเตียงสำหรับคนตื่นยาก เตียงนุ่มนิ่มนอนสบายเดี๋ยว คนจะนอนยังถือไมโครโฟนอีก ในมือไม้ขีดไฟ size big เหรอคะ ไมโครโฟนมันคือไมโครอ๋อเขาคือไมโครโฟนโอเคชั้นบนเป็นเตียงนะฮะชั้นข้างล่างเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผมนี่ออกแบบใช้งานได้จริงนะตั้งเวลาตื่นได้ฮะถึงเวลาเนี่ยเตียงจะพับลงมา สะดุ้งหัวอะจัวอะจัว ชอบเห็นนี้ว่ะสะดุ้งจนต้องตื่นมาอาบน้ำต่อ เราไม่ต้องเดินไปห้องน้ำไม่จำเป็นเลยนะครับเพราะว่าเรามีอ่างอาบน้ำอยู่แล้วนะครับผมก็ซอยได้เลย จากประมาณนี้นะครับผมเพจแบบ3มิตินะครับก็คือจะเป็นแนวออกแบบ3มิติขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูโพสต์ต่อไปกันมอไซค์คอกฮะ เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มีคอกอยู่ด้านบนนะครับไหนใช้งานยังไงดูซิมีบันไดขึ้นด้วยนะฮะอยู่ด้านหลังแหมขนของได้เยอะฮะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สบายเลยช่วงนี้ขายกระเป๋าขายเสื้อผ้าขายรองเท้ามือสองกันนะสบายเลยแต่ว่าจะขี่ลำบากหน่อย นะแถมมันแข็งแรงด้วย เนี่ยโครงเหล็กแข็งแรงกันชนได้อุ่นใจนะครับแม่รถเมล์ไปเลย ปลอดภัยไว้ก่อน อ่ะมอไซค์นะครับผมใครสนใจก็ลองติดต่อแฟนเพจดูนะครับวันนี้วิ่งแค่นี้พอแล้วพอได้เหงื่อ น้องไม่ปูดเลยครับวิ่งขนาดนี้ โต๊ะทำงาน2ชั้นนะอ่ะหมดปัญหาออฟฟิศใครเล็กนะบ่นอุ๊ยชนกันโอ้อ่ะหมดปัญหาเลยนะครับแบบเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แบบด้านขวานะครับแบบใหม่เนี่ยสบายนะครับประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับเป็นแบบ2ชั้นเลยเก้าอี้ก็ขึ้นไปไว้ด้านบนนะครับแล้วก็มีเก้าอี้ชั้นล่างนะแถมมีบันไดด้วยเห็นไหมฮะมีบันไดด้วยนะครับสามารถขึ้นไปชั้น2ได้พื้นที่ใช้สอยดี มุมดีฮะ
ผมอยากนั่งข้างล่าง
ผมถูกใจไอเดียนี้สนับสนุนความคิดสร้างสรรค์นี้อย่างเต็มที่ <laughs> ทำงานแบบเป็นออฟฟิศได้ดีนะ ประหยัดที่แถมพนักงานเนี่ยสามารถพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับไม่ต้องยกหูกิ้งกลางกันนะครับก็เอ้ยเฮ้ยแกคุยได้เลยนะครับก็ดีฮะแหมยิ่งทำงานเยอะยิ่งสนุกนะ ไอเดียนะครับผมสำหรับใครที่กำลังเปิดร้านเกมใช้คำนี้แล้วกันนะครับกำลังมีความคิดว่าเฮ้ยอยากจะทำธุรกิจร้านเกมเนี่ยแต่ว่าที่ที่บ้านเนี่ยไม่ได้มีเยอะนะครับลองดูนะครับผมลองเป็นสองชั้นดูนะครับผมให้น้องๆนั่งข้างล่างได้นะแล้วก็ต่อเทิร์นไปอีกชั้นหนึ่ง อะไรครับเนี่ยประมาณนี้สำหรับโต๊ะทำงาน2ชั้นนะครับใครสนใจติดต่อแฟนเพจนะฮะคุณรู้หรือไม่ฝอยขัดหม้อสามารถขัดกระทะได้ด้วยนะฮะ นี่คือสีหน้าผมอะ รั้วบ้านกินเหล้าได้เอ้ยมันเป็นยังไงไปดูกันนี่นะครับผมด้านบนเนี่ยก็คือเป็นเวลาปกตินะครับก็จะมีแผ่นไม้เนี่ยมากั้นเอาไว้ตรงประตูบ้านนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเอาเวลาเพื่อนจะมาหาอยากจะกินคงกินข้าวกันนะครับอยากจะชวนดื่มก็พับลงมาด้านล่างนะครับมึงห้ามไปกินเหล้านอกบ้านเลยนะถ้ามึงไปก็ไม่ต้องกลับเข้ามาอีกนี่เสียงเมียฮะแล้วไม่ต้องพาเพื่อนมึงเข้ามาด้วยนะจะออกไปก็ไม่ให้จะพาเพื่อนเข้ามาก็ไม่ให้อีกเอ้าก็นั่งแดกกันอย่างนี้เลยฮะ ตัวเราเนี่ยอยู่ในบ้านนะครับส่วนเพื่อนเนี่ยนั่งนอกบ้านนะครับผมชิดกับประตูรั้วเลยฮะ เครียด วันนี้เอาไปกินไม่ได้จริงว่ะกินตรงเนี้ย
ฉันไม่ปลื้ม
ลองดูนะครับใครที่สนใจก็ลองติดต่อแฟนเพจดูนะครับเผื่อเขาจะรับทำจริงๆนะ <laughs> หน้ากากสูบบุหรี่อ่ะมีเป็นหน้ากากเลยนะครับใครที่ชอบสูบบุหรี่แล้วกลัวจะไปรบกวนคนอื่นสำหรับคนที่ชอบสูบบุหรี่ในห้องอะ ชอบสูบบุหรี่จัดไปนะอมควันอยู่คนเดียวเลย มันจะได้ไม่เป็นลำบากคนอื่นไง ตรงเขาบอกเก็บควันเนี่ยนะครับผมสามารถถอดเก็บนะครับแล้วก็เอาควันไปทิ้งที่อื่นได้นะฮะจะได้ไม่ลำบากคนอื่นนะครับอยู่ในห้องก็สูบได้นะครับกลิ่นไม่เหม็นติดห้องลูกเด็กเล็กแดงนะครับผมสบายใจเห็นไหมฮะสามีนอนสบายเลยไม่เครียดด้วยนะครับลูกก็อยู่กันได้นะครับผมเล่นกันได้คุณแม่ไม่ไปไหนคุณพ่อไม่ไปไหนเด็กก็จะไม่ขาดความอบอุ่นด้วย ใครสนใจเจอเลยในแฟนเพจนะฮะอีกหนึ่งผลงานนะครับผมตู้รับพัสดุนอนได้นะครับนี่อันใหญ่เบ้อเร่อเลยเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยพัสดุชิ้นใหญ่กับด้านบนเป็นตู้จดหมายนะเราไปดูว่าเป็นไงต่อฮะนี่เหตุการณ์จำลองนะครับมึงกลับมาทำไมทำไมไม่นอนบ้านเพื่อนมึงอะนี่มนุษย์เมียที่รักเปิดประตูดีง่วงจะนอนเมามานะครับไปปาร์ตี้มานะเมียไม่เข้าบ้านนี่ตู้ เนี่ยนะครับผมมีทั้งหมอนผ้าห่มพร้อมนอนเนี่ยไม่ต้องง้อแฟนเราแค่เปิดตู้เข้าไปเนี่ยนอนได้เลยนะฮะ เปิดตู้รับพัสดุแล้วเข้าไปนอนได้เลยนะครับมีพัดลมช่องระบายอากาศนะครับผมแถมติดมุ้งลวดด้วยไม่ต้องกลัวว่ายุงจะกัดเรานะฮะนอนหลับสบายใจนะครับถึงมันจะดูคุ้นๆไปหน่อยก็ <laughs> ซ้อมกันไว้ก่อน ใครสนใจนะครับติดต่อแฟนเพจดูนะฮะ <laughs> ผลงานชิ้นโบแดงครับกระบะ2ชั้น น่าสนไหม เราไปดูกันว่ากระบะ2ชั้นนี่ทำอะไรได้บ้างนะครับเหมาะสำหรับขับรถรับจ้างนะขับรถส่งของนะครับผมมียางอะไหล่ให้เปลี่ยนถึง2ล้อนะปกติรถเราเนี่ยยางอะไหล่อันเดียวเลยขี้เกียจพกกันเลยนะครับแต่นี่เลย2ล้อเลยนะครับเผื่อมีอุบัติเหตุนะครับสามารถเปลี่ยนยางอะไหล่ได้เลยขนส่งได้เยอะฮะประหยัดแถมเพิ่มรายได้นะครับผมนี่วัยรุ่นสร้างตัว ขนวัวขนม้าขนลานะครับขนของไปส่งนะตามลูกค้าสั่งได้เลยนะครับอาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับผมถ้าทางเข้าต่ำเนี่ยก็อาจจะเข้าไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ดิอ้อมใหม่ <laughs> สนใจลองติดต่อดูนะครับชักโครกอาบน้ำได้เฮ้ยอันนี้น่าสนมีฝักบัวอาบน้ำในตัวเฮ้ย <laughs> เฮ้ย ไหนไปดูกันฝักบัวเนี่ยจะสไลด์เข้าและออกได้ โคตรน่ากลัวเลยสำหรับห้องน้ำที่มีพื้นที่จำกัดนะครับผมกำลังประสบปัญหาคอนโดเนี่ยห้องน้ำเล็กเนี่ยไหนจะฝักบัวไหนจะที่อาบน้ำไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถ่ายหนักได้นะครับเนี่ยจะมีปุ่ม2ปุ่มปุ่มอาบน้ำนะเป็นสีแดงนะครับกับปุ่มชำระเนี่ยนะครับก็เป็นปุ่มสีเขียวนะครับอาบน้ำได้อะ กูนั่งดูอะไร สามารถอาบน้ำได้นะครับผมถ้าเรากดปุ่มสีแดงเนี่ยนะฝักบัวก็จะออกมาจากชักโครกนะครับแล้วก็พุ่งนะ ล้างหน้าแปรงฟันก็ได้ กูนั่งดูอะไรเนี่ยล้างหน้าแปรงฟันก็ได้เช่นเดียวกันล้างตัวก็ได้ แต่อย่าเผลอไปกดปุ่มอาบน้ำตอนล้างก้นเนี่ยไม่งั้น happy birthday ครับผม ใครสนใจลองติดต่อดูนะครับผมแบบ3มิตินะครับในแฟนเพจนะฮะเตียงซ่อนกิ๊กเฮ้ยไม่น่าสนไม่ใช่นะ ลองดูกันเตียงเบยหมดเลยตอนนี้ใต้เตียงสามารถเปิดได้ครับท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะอันนี้คือใต้เตียงนะครับพากิ๊กมานอนได้เนี่ย ปิดเตียงซ่อนกิ๊กได้เลยเมื่อแฟนมาเนี่ยสบายๆเลยนะครับปิดซ่อนกิ๊กง่ายหายังไงก็ไม่เจอถ้าเป็นนั่งอ่านหนังสือทำตัวปกตินะครับไปกินข้าวกันเถอะป้ากำลังหิวเลย เนี่ยใครที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ลองติดต่อไปดู นี่สีเหมาะบ้านเราฮะกระเบือ ก็คือเอากระบะนะครับผมมาบวกกับเรือนะครับก็เป็นกระเบือนะไอเดียนี้น่าสนนะครับกระเบือขนกระบือว้า สามารถวิ่งบนถนนได้นะครับตามปกตินะครับนี่นะฮะไปไหนมาไหนได้รถตรงรถติดนะก็ไม่มีปัญหานะครับน้ำท่วมสูงแค่ไหนก็ไปต่อได้นะครับผมคันอื่นเนี่ยเขาน้ำท่วมไปแล้วนะมิดคันแล้วแต่เราเนี่ยยังสามารถขับไปได้อยู่นะครับลอยสูงตามระดับน้ำมานี่คือข้อดีเลยกรุงเทพชอบน้ำท่วมนะครับหรือเราจะไปเที่ยวชะองชามบางทรงบางแสนเนี่ยนะครับเนี่ยเอารถไปคันเดียวได้เลยนะครับสนใจลองติดต่อไปดูนะครับบ้านใครน้ำท่วมบ่อยๆนะครับผมหรือว่าชอบไปเที่ยวนะฮะอยากจะซื้อเรือแต่รถก็ยังไม่มีอ่ะลองติดต่อดูนะครับจะบ้าเลยมันไม่มี จักรยานรับจ้างอะ ซอยโลกี คนได้เยอะนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันแถมได้ออกกำลังกายด้วยนะครับเห็นไหมฮะคนนั่งกี่คนเนี่ย2 4 6 12 คนโอ้โหปั่นกันน่องหลุดเลย วัยรุ่นสร้างตัวสนามหลวง1,500เห็นไหมครับทุกคนนั่งกันสบายๆหลวมๆเลยนะครับบนรถปั่นเช้าถึงจุดหมายเย็น อุ๊ย คุณนะ เที่ยวไหมคะชัดเลย ใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อได้นะครับสินค้าชิ้นสุดท้ายที่นำมาขายกันวันนี้นะครับกระบะพ่วงข้างฮะเนี่ยกระบะพ่วงข้างครับท่านผู้ชมครับเอาดูกันหน่อยไม่ผิดกฎหมายด้วยนะฮะห้ามนั่งท้ายกระบะก็พ่วงข้างเลยอะ ข้างหลังไว้ขนของด้านข้างเนี่ยไว้ขนคนนะท่านผู้ชม ลมเย็นสบายนะครับผมไปไหนไปกันได้ทั้งครอบครัวขนของได้เยอะขนคนก็ได้เยอะเช่นเดียวกัน คนได้8เลยคนขับอีก1 9นะครับคนนั่งข้างคนขับอีก1เป็น10โอ้โหวิลลี่กูดครับกระเหมาเลยคันเดียวทั้งเลนนะ รถติดนิดหน่อยฮะไม่ว่ากันนะครับผมกระบะพ่วงข้างสนใจติดต่อแฟนเพจแบบ3มิตินะครับประมาณนี้แล้วกันวันนี้ที่นำเสนอนะครับผมสินค้าต่างๆในแบบ3มิติไม่รู้ว่าทำมาขายหรือเปล่าแต่โฆษณาให้แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็มากด follow กดติดตามนะครับผมแบบ3มิตินะครับนี่แฟนเพจนี้เลยคนกดติดตามเนี่ย200,000 กว่าคนเลยนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาพักสมองกันนะครับผมฝากแชร์ต่อด้วยถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไป